พวกเธอควรจะใช้สมาธิในการมองให้ดี เห็นไหม พวกเธอทุกคนก็ควรจะใช้สมาธิในการทำในการเพ่งเล็งให้ดี มองให้ดี
สวัสดีคุณยูนิคอร์น
สวัสดีค่ะคุณยูนิ
สวัสดี
วันนี้พวกเรามาให้อาหาร
มองให้ดีนะ
ไม่ต้องกลัวนะ
เธอสวย
โอ้
ชะมัดอะ
สวยจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยูนิ
สวัสดีค่ะ
เอาละคนที่ให้อาหารแล้วก็
หรือเปล่า
อย่าลืม
อ่าฉัน
อย่าลืมนะ ดูดีๆว่าตอนนี้ยูนิคอร์นให้ความเคารพกับเธอหรือยัง
เขา
ก่อนที่จะบอกให้เพื่อนๆเข้าไปพวกเธอคนไหน ที่เข้าไปมันใกล้เกินไปก็ระวังมันตกใจและถีบเธอเธออาจจะได้ไปอยู่ห้องบำบัดถอยออกมาก็ดี คนสำหรับคนที่ไม่ได้ให้อาหาร
เขาคงเขาคงให้เราเหรอ
ถอยออกมาหน่อยก็ดี
ไอ้อยากไปจับมันไหมอะ
นับ
อ่า
เธอจำได้ไหม
ฉัน
ที่อ่าคุณแอตตันบอกอะ
ฉัน
อายุลองโดนปิดนะพายุ
ไม่ไม่ทำอ้า
ไปอิ่มหรือยังฉันมีอีกตั้งสามกล่อง เดี๋ยวฉันจะให้เพื่อนๆเข้ามาให้นะ
เอาละเด็กคนไหนที่สามารถให้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะคะ
เอาละพวกเธออยู่รวมตัวกันไว้ อยู่รวมตัวกันไว้
คุณยูนิคอร์นคุณยูนิคอร์น
นั่นไง นั่นไง
ประหลาดใช่ไหมเสียงดัง
อยู่รวมตัวกันไว้ อยู่รวมตัวกันไว้
ฉันขอทิ้งกล่องก่อนละกัน
อยู่รวมตัวกันไว้พวกเธอทุกคนอยู่รวมตัวกันไว้ตอนนี้
เสียงมันดังอยู่กับแม่
โว้
โอ้ฉันกลัว
อยู่กันเป็นกลุ่มอยู่กันเป็นกลุ่มเสียงมัน
เอาละเอาละอยู่รวมตัวกันไว้ อยู่รวมตัวกันไว้ฉันอยากให้พวกเธอทุกคนอยู่รวมตัวกันไว้
หมาป่าน่ากลัวมาก
อย่าใครอย่าพยายาม
ด้วยเลย
เราโดนล้อมอยู่หรือเปล่า
ใช่จะเตรียมไล่ไว้เหรอ
เอาละเอาละอย่าได้หวาดกลัวอย่าได้ตกใจกลัว
เข้ามานะ
พวกเธอดูเพื่อนสิว่าเพื่อนบ้านของพวกเธอครบไหมแต่ละคน
มีใครหายหรือเปล่า
เช็คเพื่อนของตัวเองว่ามีใครหายหรือเปล่า
อยู่นี่คุณยูนิคอร์นอยู่ไหนอะ
เห็นไดอารี่บ้าง
เอาละพวกเธอตอนนี้รีบวิ่งกลับไปซะรีบวิ่งกลับไป กลับขึ้นไปเลยกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปตอนนี้ เร็ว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 เช็คดูเพื่อนด้วยเร็วรีบกลับรีบกลับ.